กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับช่อง YouTube thaifranchisecenter วันนี้ขอหยิบยกบทความเกี่ยวกับสินค้าแฮนด์เมดหรือสินค้าทำมือ ที่เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะความพิเศษในเรื่องของไอเดีย และความแตกต่างจากสินค้าอื่นๆ จึงทำให้ กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มีความคิดสร้างสรรค์ และมีไอเดียดีๆในการทำสินค้าแบบนี้ออกมาขายค่ะ วันนี้ทาง thaifranchisecenter จึงไม่พลาดที่จะขอรวบรวม 5 สินค้าแฮนด์เมดขายดียอดนิยม มาฝากเพื่อนๆ เผื่อใครจะลองนำไอเดียเหล่านี้ไปเปิดร้านขายสินค้าแฮนด์เมดกันดูนะคะ ลองมาดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างค่ะ 1. เคสโทรศัพท์ เพราะเทคโนโลยีอย่างสมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของเราทุกคนขึ้นเรื่อยๆค่ะ สินค้าที่เกี่ยวข้องกับสมาร์ทโฟนจึงกลายเป็นที่นิยมและขายดี เคสโทรศัพท์มากมายหลายแบบจึงถูกผลิตออกมาขายเป็นจำนวนมาก และมีจำนวนมากที่ออกมาก็เกิดแบบซ้ำๆลายเดิมๆ ทำให้เกิดไอเดียในการทำเคสโทรศัพท์แฮนด์เมดออกมาขาย เคสโทรศัพท์แบบแฮนด์เมดนั้นเห็นได้มากมายหลายร้านค้าในปัจจุบันค่ะ ซึ่งแต่ละร้านก็จะมีดีไซน์สุดเก๋ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเป็นไปตามไอเดียของเจ้าของร้านนั่นเอง 2. พวงกุญแจ เป็นอีกหนึ่งสินค้าแฮนด์เมดที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจไม้ พวงกุญแจสลักชื่อ พวงกุญแจหนัง พวงกุญแจการ์ตูนน่ารัก หรือแม้แต่พวงกุญแจผ้าหน้าตาแปลกๆ เหตุที่ได้รับความนิยมก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วแต่ละเจ้าของไอเดียได้ทำออกมาอย่างสะดุดตาค่ะ จึงถูกใจกลุ่มเป้าหมาย อีกทั้งพวกกุญแจเหล่านี้เมื่อนำไปห้อยติดกับสิ่งของต่างๆแล้วยังทำให้เราได้จดจำของเราได้ง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ 3. กระเป๋า ตั้งแต่มีการเริ่มรณรงค์ให้ลดการใช้ถุงพลาสติกแล้วหันมาใช้ถุงผ้าแทน ผู้คนมากมายค่ะก็หันมาสะพายกระเป๋าผ้ากันเป็นจำนวนมาก ร้านกระเป๋าผ้าแฮนด์เมดก็เกิดขึ้นมากเหมือนกันค่ะ มีให้เลือกหลากหลายแบบตามความชอบ ซึ่งจะเห็นได้ว่ากลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้หันมาใช้กระเป๋าผ้ากันมากขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่กระเป๋าผ้าแฮนด์เมดเท่านั้นนะคะที่ได้รับความนิยม กระเป๋าหนังแฮนด์เมดก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันค่ะ โดยส่วนมากจะได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้ชายมากกว่า แน่นอนอย่างแรกก็เพราะว่ากระเป๋าหนังของผู้หญิงมีให้เลือกหลากหลายแบรนด์ หลายยี่ห้อ จึงทำให้ผู้หญิงน้อยคนนักที่จะมาสนใจกระเป๋าหนังแบบแฮนด์เมดนะคะ อย่างที่สองคือ กระเป๋าหนังแฮนด์เมดอาจจะดูแมนเกินไปสำหรับสาวๆก็ว่าได้นะคะ 4. รองเท้าเพ้นท์ลายการ์ตูน เมื่อรองเท้าแบบเรียบๆ ลายพื้นๆ ได้ถูกนำมาทำเป็นสินค้าแฮนด์เมดก็ได้รับความนิยมมากค่ะ โดยรองเท้าที่นำมาใช้จะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว ซึ่งเหมาะแก่การวาดง่ายและลงสีสะดวก โดยกลุ่มเป้าหมายของรองเท้าเพ้นท์ลายการ์ตูน ได้แก่กลุ่มนักเรียน นักศึกษา และคนวัยทำงาน ราคาที่จำหน่ายก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตามแบบและลวดลายที่ลูกค้าต้องการนั่นเองค่ะ 5. เครื่องประดับ เพราะเครื่องประดับแฮนด์เมดเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ และได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะเครื่องประดับแฮนด์เมดมีความแตกต่างและดีไซน์ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เครื่องประดับแฮนด์เมดจึงได้รับความนิยมมากเป็นพิเศษ เช่น ต่างหู สร้อยข้อมือ สร้อยคอ และแหวนค่ะ จบไปแล้วค่ะกับ 5 สินค้าแฮนด์เมดขายดี และหากคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ อยากลองทำสิ่งใหม่ๆ หรือกำลังมีไอเดียเจ๋งๆ แนะนำเลยค่ะ อยากให้ลองนำสินค้าออกมาจำหน่ายในรูปแบบและสไตล์ที่เป็นคุณ เผลอๆนะคะ การจำหน่ายสินค้าแฮนด์เมดอาจทำกำไรได้ดี หรืออาจจะทำเงินได้มากกว่างานประจำที่คุณทำอยู่ก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube thaifranchisecenter กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com